สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Synesso Thailand Machine กันนะคะ วันนี้กันได้ Exclusive พิเศษนะคะ จาก Coffee Specialist นะคะ Q Grader หน้าใหม่ไฟแรงเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักเจาะลึกฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของ Synesso MVP ตัวนี้กันค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามกันเข้าไปเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะกันอยู่กับ Q Grader หน้าใหม่ไฟแรงค่ะ อาจารย์แบงค์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ Q Arabica Grader นะครับ
เดี๋ยวนี้เราได้ Exclusive พิเศษคิวพิเศษจากอาจารย์แบงค์มาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกับตัว
ครับ
Synesso MVP ค่ะ
ได้เลยครับ ผมก็ ด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ ตัว Synesso เนี่ยจะเป็นเครื่องชงนะครับ แบรนด์จากสัญชาติอเมริกาเนาะนะครับ
ค่ะ
ด้วยตัวเครื่องชงของเขาเนี่ยทั้งหมดโดยภายนอกเนี่ยจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับมีคุณภาพดี
อ่าค่ะ
ก็ในเรื่องของตัวขนาด boiler ของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีทั้งหมดนะครับ1 boiler steam boiler 2 ตัว coffee boiler ซึ่งจะแยกในเรื่องของการตั้งอุณหภูมิแยกจากกันได้อย่างอิสระ
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับนะฮะแล้วตัว steam boiler เนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของ ขนาดนะครับ 7.7 ลิตรนะครับ
อ่า
ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว
ค่ะ
Coffee Boiler นะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 1.9 ลิตรเลย
ก็คือ Coffee Boiler นี่คืออิสระต่อกันทั้งสองหัวชงเลยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ สามารถตั้งแยกอุณหภูมิได้อิสระนะครับเนาะด้วยเครื่องตัวนี้ครับ
อ่าค่ะ
ตัว boiler หรือตัว Coffee Boiler เนี่ยตัว steam เนี่ยเขา
จ้ะ
เป็นตัวสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับด้วยกฎหมายของทางอเมริกาเขาเนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ
นะครับเขาจะทำให้ตัวหม้อหรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น product เขาเนี่ยมีทองแดงให้น้อยที่สุด
อ่าค่ะ
นะครับเป็นกฎหมายทางด้านรักโลกของเขายิ่งน้อยยิ่งดี
อือฮึ แต่หม้อต้มสแตนเลสก็มีข้อดีใช่ไหมอาจารย์
มีข้อดีนะครับหนึ่งทนทานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเกิดตะกันเนี่ยจะเกิดค่อนข้างยาก
ค่ะ อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ไหนๆได้คิว Exclusive ของอาจารย์มาแล้วกันอยากรู้ว่าตัวเครื่อง
ครับ
MVP Synesso MVP ตัวนี้ค่ะมีจุดเด่นตรงไหนที่ถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องซื้อเครื่องตัวนี้เลยค่ะอาจารย์
ครับ ตัวนี้หลักๆนะครับตัวปั๊มเนี่ยจะอยู่ด้านนอกเครื่องครับน้องกันนะจะเป็นโรตารี่ปั๊ม
อ่า ค่ะ
นะครับเนอะแล้วก็ในเรื่องของระบบไฟของตัวเครื่อง Synesso เนี่ยครับจริงๆเนี่ยใช้
จ้ะ
single phase ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
S200 MVP MVP Hydra เนอะนะครับแต่ว่าเวลาเราเอาไปติดตั้งเนี่ยก็แนะนำนะตัวเบรกเกอร์เนี่ย
ค่ะ อืม จ้ะ อืม
สักถ้า2หัวกรุ๊ปเนี่ยสัก30 แอมป์
อ่าค่ะ
นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็น3หัวกรุ๊ปเนี่ยก็สัก40 แอมป์เนี่ยครับกำลังดี
อือหือของเราตัวนี้เราก็ใช้ตัว power plug อยู่ใช่ไหมคะพี่แบงค์
ใช่ครับใช้ power plug อยู่แต่
อือหือแล้วก็สงสัยเรื่องระบบน้ำพี่แบงค์อย่างตัวนี้เราสามารถใช้เป็นระบบน้ำจุ่มถังปกติได้ไหมหรือว่าเราควรแบบเดินตรงผ่านตัวกรองดีกว่า
จริง จริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องนี้ถ้าเราจะไปใช้ในเรื่องของแบบจุ่มถังเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าได้ไหม ก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องซื้อปั๊มแยกขึ้นมา1ตัวจะเป็น
อืม อ่าเป็นปั๊มเสริม
ปั๊มเสริมจะเป็นสเปคที่เป็นปั๊มทั่วไปก็ได้ครับที่นะครับที่ไว้ดูดน้ำแต่เสียงจะค่อนข้างดังหน่อย
อ่า ก็อาจจะอยู่สักประมาณ100 ถึง 150 วัตต์กำลังดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณ150 วัตต์กำลังดีครับเนาะ
อันหนึ่งที่การมองเห็นแล้วแบบมันเด่นมากๆเลยคือการ steam พี่แบงค์ตัวนี้ระบบ
ครับ
steam เป็นยังไงบ้างคะพี่แบงค์
ตัวนี้ระบบ steam นะครับก็เป็นก้าน steam แบบ cool touch
อ่า
นะครับเนาะ
ดีไซน์สวยงาม
ใช่นะครับเป็นในเรื่องของการ steam แบบคันโยกนะครับเปิดปิดได้อิสระ
อ่าค่ะ อ่า
นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการ steam ด้านฝั่งที่เป็น4รูกันนะครับ เห็นไหมครับ steam นะครับ cool touch จับได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าลมที่ออกมาเนี่ยจะออก4ทิศทาง นะครับ เวลาปิดนะครับแค่ดันปิดง่ายนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้เลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ6รูละนะครับในการ steam เนี่ยแรงก็จะค่อนข้างแรงเยอะขึ้นเนาะ เวลายกขึ้นมาเห็นไหมครับก็จะมีรูออกนะครับทั้งหมด6รูนะครับเนาะแรงลม cool touch เหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งสามารถจับได้เนาะนะครับเปิดและปิดง่ายครับ
มันมีจุดเด่นยังไงพี่แบงค์ระหว่าง4รูกับ6รู
ก็ในเรื่องของจุดเด่นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ texture นะครับในการ
อ่า
steam นมนะครับว่าบาริสต้าเนี่ยหรือทางร้านเนี่ยต้องการในเรื่องของ texture โฟมนมความนุ่มความครีมของโฟมนมเนี่ยในระดับไหน
อืม อ่า
ชอบแบบไหนนะครับก็เลือก
ค่ะ
steam แบบนั้นในแต่ละ
อือฮึ
ตัวก้าน steam ได้เลย
โอเคเดี๋ยวให้แบงค์แนะนำ step การทำงานของตัวเครื่องหน่อยค่ะว่ามี feature อะไรบ้าง
โอเคครับก็ในเรื่องของ step การทำงานเนอะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในเรื่องของระบบการทำงานเรื่องของ stage ของเขาก่อนที่ขึ้นชื่อนะครับของรุ่น MVP รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด3 stage นะครับในการเดินแรงดันนะครับเนาะ stage แรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบการ pre-infusion นะครับซึ่ง ข้อดี จะบิวติดกับตัว Coffee Boiler เลยนะครับเนาะพอตัวหัวกรุ๊ปเนี่ยบิวติดกับ Coffee Boiler แล้วเนี่ยครับด้วยแรงดันที่ค่อนข้างต่ำนะครับหรือว่าแรงดันเนี่ยที่จะอยู่ประมาณ 2-4 บาร์เป็นแรงดันน้ำประปานะครับ ทีนี้จะ2หรือ4บาร์ก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของแต่ละพื้นที่นะครับเนาะโดยทั่วไปแล้วเวลาเราปัดเนี่ย pre-infusion ปุ๊บเห็นไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่ะเดี๋ยวเราถอดด้ามชงออกมา เราดัน paddle ไปด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำที่พรมลงมาเป็นการ pre-infusion โดยแรงดันเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณ 3-5 บาร์นะครับ ประมาณนี้โดยประมาณนะครับเนาะ step ที่2นะครับเวลาเรา pre-infusion เสร็จแล้วเนาะเราจะดันไปอีกรอบนึงนะครับจะเห็นได้ว่าขีดนะครับจากขีดแรกจะขึ้นเป็น3ขีด นะครับขั้นตอนนี้นะครับเขาจะสกัดแรงนะครับแรงดันในเรื่องของขั้น แบบ full pressure นะครับก็จะอยู่ประมาณ 8-10 บาร์นะครับโดยประมาณอยู่ที่เราตั้งไว้นะครับเนาะและ step สุดท้ายนะครับที่เขาเรียกว่า step ramp down นะครับเราปัดซ้ายอีก1ครั้งนะครับจะเห็นได้ว่าขีดจาก3ขีดเนี่ยจะลงมาเหลือ1ขีดตัวนี้ก็จะ step ในเรื่องของการลดแรงดันในการสกัดกาแฟในช่วงท้ายนะครับที่เราสามารถลดได้แต่ว่า ramp down ในเรื่องของรุ่น MVP เนี่ยจะเป็น ramp down แบบไร้แรงดันเลยจะเป็นแรงดันธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโปรแกรมการทำงานของตัว Synesso MVP เนาะทีนี้ในเรื่องของโปรแกรมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับมันจะมีโหมด M นะครับแล้วก็โหมดนะครับ MP นะครับโหมด VP นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทีละโหมดนะครับว่ามันมีหลักการการทำงานอย่างไรกันบ้างเนาะนะครับอย่างตัวโหมด M เนี่ยนะครับก็ย่อมาจากตรงๆเลย Manual เนาะ Manual นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่ทำให้บาริสต้าเนี่ยสามารถดีไซน์การสกัดรสชาติกาแฟออกมาได้กว้างนะครับว่าเราอยากได้เปรี้ยวหวานเค็มขมกับกาแฟตัวนี้อยากได้รสอะไรออกมายังไงอยากแก้รสชาติมันอย่างไรอยากเพิ่มรสชาติมันอย่างไรเนี่ยตัวนี้มันสามารถตั้ง adjust ได้ค่อนข้างอิสระนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสักอย่างละ3วิเนาะยกตัวอย่างเช่นกาแฟตัวนี้นะครับผมอยากจะ pre-infusion มันสัก3วินะครับผมก็จะปัดไปด้านซ้าย1ครั้งเห็นไหมครับ3วิพอผม3วิผมจะเริ่มสกัด full pressure นะครับ แล้วผมก็จะเริ่มตัดแรงดันนะครับให้ลดการสกัดในช่วงท้ายผมก็จะกดอีกหนึ่งรอบนะครับให้แรงดันเป็นแรงดันน้ำประปาทั่วไปให้ปั๊มไม่ต้องชูดน้ำเข้ามาอย่างเต็มที่นะครับเสร็จแล้วเรากดอีกหนึ่งครั้งปิดนะครับตัวนี้เห็นไหมครับเราสามารถดีไซน์ได้ตามเอกลักษณ์กาแฟที่เราต้องการได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสมมุติถ้าเราบอกว่าอุ๊ยกาแฟตัวนี้นะครับโปรไฟล์ที่เรากด manual รอบนี้มันดีจังนะครับอยากได้ให้เด็กทำงานหน้าร้านง่ายๆนะครับเนาะมันสามารถ save ลงโปรแกรมนะครับได้เลยนะครับสามารถกด ตัว โปรแกรม auto นะครับก็สามารถสกัดน้ำออกมาได้เลยซึ่ง1หัวกรุ๊ปเนี่ยถ้าเราตั้งน้ำโดยอัตโนมัติเนี่ยมันจะสามารถตั้งได้จำนวน6โปรไฟล์เลยนะครับ6โปรแกรมโดสเนาะนะครับวิธีการตั้งเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เราดันด้านขวาค้างไว้นะครับแบบนี้ และเดี๋ยวหน้าจอนะครับก็จะมีตัวรูป save ขึ้นมาเนาะ ทีนี้นะครับหากเราเนี่ยอยากจะ mem โปรไฟล์เนี่ยไว้โดส1โดส2โดส3โดส4โดส5หรือโดส6เนี่ยเราก็สามารถปัดขวาเลือก โปรแกรมได้ตามใจชอบเลยว่าอยากตั้งโปรแกรมโดส1โดส2สมมติในที่นี้ผมจะตั้งโดส1เนาะพอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยผมเลือกโดส1แล้วผมจะปัดซ้ายเพื่อ save เห็นไหมครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเราอยากให้หัวกรุ๊ปที่2หัวขวานะครับ ตั้งน้ำนะครับโปรแกรมโดส1ให้เหมือนหัวกรุ๊ปซ้ายเนี่ยทำได้ไหมทำได้สบายๆเลยนะครับเพียงแค่เลื่อนขวาเรื่อยๆอย่างที่ผมแนะนำไปข้างต้นเนาะอยากได้โดสไหนนะครับตั้งโดส1เหมือนกันเหมือนกับหัวที่1เราก็กด save นะครับทีนี้หัวกรุ๊ปขวาเนี่ยก็จะจำหัวกรุ๊ปซ้ายไปละนะครับสามารถเชื่อมโยงข้อมูลด้วยกันได้เลยเสร็จแล้วเราต้องการออกนะครับจากโปรแกรมเรากดขวาค้างไว้นะครับหรือปัดด้านขวาเนี่ยค้างไว้ จนโปรแกรมออกมาด้านนี้ นะครับโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูโหมดที่2นะครับเป็นโหมด MP เนาะเราจะปัดซ้ายค้างไว้แบบนี้นะครับ มันจะขึ้น MP แล้วนะครับ MP เนี่ยมันก็ย่อมาจาก Manual Program นะครับซึ่งตัว Manual Program เนี่ยลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยจะเหมือนกึ่ง Manual กึ่ง Auto นะครับหลักการทำงานเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับโปรไฟล์หนึ่งที่ผมตั้งไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยช่วงต้นเนี่ยเครื่องมันจะจดจำในเรื่องของการ pre-infusion การขึ้น full pressure ให้กับเรานะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะไม่ปิดไม่ตัด ให้เรานะครับเราจะต้องทำการตัดช็อตหรือปิดช็อตของเราเองนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างเนาะโปรไฟล์หนึ่งเนาะที่ผม save ไว้นะครับผมจะกด1ครั้งปัดซ้าย นะครับจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวพอ3วิมันจะ shoot ขึ้นไปเลยตามที่เราตั้งไว้ เห็นไหมครับแรงดันมา full pressure ละ เราตั้งไว้มา18วิเนาะแต่ว่า ตอนจบเราต้องจบเองนะครับเราตัวเครื่องเนี่ยจะไม่ปัดให้เรานะครับจะไม่ปิดให้เราเลย เห็นไหมครับเลย18วิ19วิไปแล้วนะครับมันถึงเป็นปุ่มที่เรียกว่ากึ่ง manual นะครับกึ่ง auto นะครับก็คือช่วยเริ่มต้นให้เราแต่ว่าทางบาริสต้าเนี่ยก็ต้องในเรื่องของทำการปิดช็อตด้วยตัวเองนะครับต่อมาโหมดที่3นะครับก็จะเป็นโหมด VP นะครับ หรือพูดง่ายๆนะก็จะเป็นโหมดพวกอัตโนมัตินะครับเนาะซึ่ง VP เนี่ยย่อมาจาก Volumetric Program นะครับก็จะเป็นตามที่เราตั้งปริมาณน้ำไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวโปรไฟล์หนึ่งที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับจะจดจำยังไงบ้างนะครับง่ายๆคือทั้งต้นและจบนะครับตัวเครื่องจะทำงานนะครับตามที่เราตั้งไว้เนาะอ่ะดูนะครับปัดซ้ายเพื่อเปิดทำงาน นะครับจะเห็นได้ว่าการทำงานเนี่ยของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นให้ตั้งแต่ต้นจนจบตามตัวโปรไฟล์ manual ที่เราตั้งไว้เลยนะครับ
โอเคเมื่อกี้ได้ฟังเรื่อง step การทำงานแล้วพี่แบงค์ทีเนี้ยค่ะกันอยากรู้ว่าแล้วปุ่ม
ครับ
control มันอยู่ตรงไหนเพราะที่กันเห็นน่ะคือมันเรียบไปหมดเลยพี่แบงค์
นี่ปุ่ม control อยู่ใต้นี้เลย นะครับ
อ๋อเหมือนจอยเกมเลยอ่าฮะ
ก็จะเป็น ใช่ก็จะเป็นตัว keypad นะครับสามารถ
ค่ะ
adjust หรือตั้งค่าข้อมูลได้ละเอียดมากกว่าตัวที่เราตั้งไปเมื่อสักครู่อีก
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าเนอะพี่แบงค์ว่ามันมีอะไรบ้าง
นะครับ ได้ เยอะแยะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน
ได้ค่ะ
โอเคครับ ก็ในตัว keypad เนาะเราจะเห็นว่ามีปุ่มเนี่ยด้านซ้าย 3 ปุ่มนะด้านขวา 3 ปุ่มเนี่ยมันก็เหมือนจอยสติ๊กจอยเกมเลยนะครับ แต่ว่าโดยหลักการทำงานเนี่ยโดยปุ่มด้านขวา 3 ปุ่มนี้ก่อนละกันเนาะจริงๆแล้วมันเป็นในเรื่องของการเลือกโหมดเนาะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนหน้าตาต่างๆนะครับเนาะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ส่วนปุ่มกลมๆตรงนี้ที่มี 2 วงซ้อนกันเนี่ยจะเป็นกลุ่มเหมือนการ back กลับหน้าแรกนะครับจะ back กลับมาหน้าแรกแล้วหน้าแรกของเขาก็จะเป็นในเรื่องของ temperature overview นะครับ เป็นภาพรวมของอุณหภูมินะครับของตัวเครื่องนะครับ ว่าตั้งไว้อย่างไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการ choose เลือกหัวข้อแต่ละหัวข้อนะครับ ของในเรื่องของแต่ละอย่างที่เราต้องการเลือกเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หน้าแรกเนาะตัวอุณหภูมิทั่วไปนะครับ BG1 เนี่ยมันก็เหมือนกับหัวกรุ๊ป1นะครับ boiler ของหัวกรุ๊ปที่1นะครับ BG2 boiler ของหัวกรุ๊ปที่2เนาะนะครับ ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยสองของเครื่องสองหัวกรุ๊ปเนี่ยครับเราจะตั้งไว้ต่างกันเห็นไหมครับเนาะนะครับ แล้วก็มาแสดงในเรื่องของ ตัว steam นะครับเห็นไหม steam นี่คือ steam boiler นะครับหรือว่าท่อน้ำร้อนตรงนี้นี่เองนะครับจะตั้งไว้ที่ 120 องศานะครับเนาะเราจะเห็นได้ว่าตัวหน้าจอตรงนี้ครับมันจะขึ้นคำว่าโอเคนะครับนั่นคือโหมดการทำงานหรือสถานะเครื่องตอนนี้มันขึ้นว่าโอเคนะครับแต่ถ้ามันมี error หรืออะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยจากโอเคเนี่ยมันจะกลายเป็นโค้ดต่างๆนะครับที่มันจะขึ้นโค้ดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับหน้าที่ 2 ของมันเวลาเรากดเข้ามาหน้าที่2เนี่ยมันก็จะแสดงในเรื่องของหัวกรุ๊ปที่1นะครับเนาะจะเห็นได้ว่า PRG 1 นั่นคือโปรแกรม 1 ที่เราตั้งไว้นะครับเนาะมันสามารถเซตให้ละเอียดนะครับมากกว่าเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับเนาะอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเซตไว้นะครับจาก manual มาสู่โปรแกรมที่ 1 ของ auto เนี่ยเราเซตไว้นะครับเนาะเรื่องของอุณหภูมินะครับเราไว้ 92.5 นะครับเซตไว้แต่ว่ากรุ๊ป1 PRG 1เนี่ย 92.7 จะเห็นได้ว่าคืออุณหภูมิจริงณขณะนี้นะครับเนาะมันว่ามันขึ้นมันต่างจากอุณหภูมิที่เราเซตไว้เท่าไหร่นะครับถ้ามันเกินขึ้นไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะหยุดการต้มมันก็จะปล่อยตัวเองลงมาให้เท่ากับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ หัวข้อต่อมา pre-infusion เนี่ย ตัวเนี้ยมันขึ้นมา4วิเนาะนะครับแต่ปุ่มที่เราตั้งเมื่อสักครู่เนี่ยเราอยากตั้งแค่สัก3วิแต่เหมือนกับว่าเวลาเราปัด paddle เนี่ยปัดในเรื่องหัวกรุ๊ปให้มันพรมน้ำได้เต็มแรงดันของมันเนี่ยเราอาจจะกดช้ากว่านะครับเนาะมันเลยขึ้นโชว์ว่า4นะครับแสดงได้ค่อนข้างละเอียดกว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากได้3ดีกว่าเราก็สามารถกด adjust ตรงนี้ได้เลยนะครับเลยกดเข้าหัวข้อ pre-infusion ก็จะเป็นปุ่มนี้ที่มันขีดมาตรง pre-infusion กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับจากกระพริบแล้วเราก็สามารถกดได้เลยนะครับว่าให้ P เท่าไหร่3วินะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มเดิมของเขาเนี่ยแหละครับมันจะทำการเมมให้เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับทีนี้โปรแกรม1เมื่อสักครู่เนี่ยที่เราบอกว่าตั้งใจพรม3วิแต่ว่าพอเราเปิดเนี่ยช้าไปมันกลายเป็นพรม4วินะครับมันก็จะกลับมาพรม3วิที่แท้จริงให้กับเราละนะครับนะ ต่อมา หน้าที่2เดี๋ยวขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับ หัวกรุ๊ป1 PRG 1เนี่ยจริงๆเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เวลาเราอยู่ที่ตัวหน้าจอตรงนี้แล้วเนี่ย เราแค่กดปรับปุ่มเนี่ยครับ กด paddle ปัดขวามาเนี่ยปุ่มจะเปลี่ยนเลยจากโปรแกรม 1 เป็นโปรแกรม 2 นะครับ เวลาปัดมาปุ๊บเป็นโปรแกรม 2 เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนตามเลยนะครับ ปัดมาโปรแกรม 3 ก็จะเปลี่ยนตามเลยเห็นไหมครับ แต่ละโปรแกรมเนี่ยจะมีในเรื่องของ Pre-infusion นะครับที่แตกต่างออกไปเห็นไหมครับ บางโปรไฟล์ Pre บางโปรไฟล์ไม่ Pre นี่ตั้ง Pre ไว้ 9 วินะครับ เห็นไหมครับ สามารถแยกอิสระได้ทุกโปรไฟล์เลยนะครับทำให้เราสามารถ adjust หรือตั้งค่าได้ละเอียดค่อนข้างกว้างมากๆ ต่อมานะครับ หัวกรุ๊ป1 PRG 1 ก็คือโปรแกรม 1 ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ มันจะมีอะไรบอกเราบ้าง อันนี้ ramp down นะครับ 42%คืออะไรนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันอัจฉริยะตรงที่มันบอกว่าตัวโปรแกรมที่เราตั้งเมื่อสักครู่เนี่ย ตั้งแต่ที่เราสกัดช็อต pre infusion หรือว่า full pressure ที่เราสกัดเต็มแรงดันเนี่ย เราเริ่มกด ramp down เนี่ย ตอนไหนเครื่องมันประมวลผลให้ว่าเราเริ่มเข้าสู่กระบวนการ ramp down ตอนที่เราสกัดกาแฟไปแล้วทั้งหมด 72% แต่ถ้าเราบอกว่า เอ๊ะ อยากได้สัก 70%ก็พอครับ เราสามารถตั้งค่าได้ไหม เหมือนกันครับ ตั้งค่าได้ จะเห็นว่าปุ่มเนี่ยมันขีดเส้นไปที่ ramp down ใช่ไหมครับ เราสามารถกดปุ่มนี้ได้เลย เห็นไหมครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ในของการ ramp down เนี่ยมันก็กระพริบแล้วนะครับ มันสามารถตั้งค่าให้ละเอียดขึ้นได้ อ่ะ เอาสัก 60%ดีกว่านะครับ ramp down ลดการสกัดในช่วงท้าย ก็ขึ้น 60%ให้เราละนะครับ เราก็ กดปุ่มเดิมนะครับ save เข้าไปนะครับ โปรไฟล์หนึ่งที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่ก็จะเริ่ม ramp down เร็วกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันให้เริ่มต้นตั้งแต่สกัดไปแล้ว 60%นะครับ ซึ่งสั้นกว่าเดิมนะ ต่อมา ตัว total water count เนี่ย ตัวนี้มันก็จะเป็นปริมาณน้ำทั้งหมดนะครับ ที่เราตั้งไว้ในเรื่องของโปรแกรมหนึ่งที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่า มันไกด์ให้เรานะ 4.5 เนี่ยครับ 4.5 per ml มิลลิลิตร จริงๆแล้วเนี่ยตัว เครื่องตัวนี้มันเป็นในเรื่องของ flow รอบหมุนนะครับ ซึ่งการหมุนของเขาเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าคร่าวๆนะครับว่ารอบหมุนของมันเนี่ย หมุน 4.5 รอบต่อมิลลิลิตรนะครับ เหมือนเป็น flow meter หมุนน้ำของมันนะครับ ถ้าเราบอกว่าอ่ะ 4.5 รอบ ปัดเป็น 5 ก็ได้ครับ คิดง่ายๆ 5 รอบต่อมิลลิลิตร ถ้าเราอยากได้น้ำ 30 ml นะครับ เราก็เอา 5 คูณ 6 นะครับ เป็น 300 ตั้งตรงนี้เลยได้ไหม 464 เป็น 300 คำตอบคือจริงๆ มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการสกัดกาแฟออกมาเนี่ย มันก็จะมีพวก น้ำกาแฟส่วนหนึ่งนะครับที่มันสามารถค้างอยู่ในผงกาแฟนะครับ ที่มันจะอุ้มน้ำซึ่งตัวกาแฟแต่ละตัวเนี่ยครับแต่ละ process แต่ละที่มาของกาแฟเนี่ยมันก็จะมีการอุ้มน้ำที่แตกต่างกันออกไปนะครับทำให้ถ้าเราตั้งไว้ด้วยปริมาณที่ยังไม่ได้ใส่กาแฟเข้าไป แต่เมื่อเราชงปริมาณกาแฟจริง ๆ แล้วเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยสกัดออกมาไม่ครบตามปริมาตรที่เราตั้งนะครับ ต่อมา นะครับกรุ๊ป2นะครับก็เหมือนกันครับเหมือนกับเมื่อสักครู่เลยนะครับแค่เปลี่ยนหัวกรุ๊ปเนาะจากกรุ๊ป1เป็นกรุ๊ป2นะครับ Ramp down เหมือนกันนะครับ Total Water Count เหมือนกันนะครับเหมือนกับกรุ๊ป1เมื่อกี้เมื่อสักครู่เลยนะครับเนาะทีนี้นะครับก็จะมาอยู่หน้าจอนะครับเรื่องของ Steam Tank นะครับหรือ Steam Boiler หรือหม้อ steam หรือหม้อน้ำร้อนเนี่ยที่เราจะเรียกแล้วแต่ใครจะเรียกเลยนะครับทีนี้นะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับว่าเราอยากจะให้ตัวที่เป็นในเรื่องของหม้อน้ำร้อนของเราเนี่ยมันร้อนกี่องศานะครับหมายถึงท่อน้ำร้อนที่เราไว้ใช้ชงชาชงโกโก้เนี่ยแหละครับนะ ถ้าเราอยากตั้งไว้สัก115ได้ไหมคำตอบคือได้เหมือนกันนะครับเราจะกดที่ set point เนอะเห็นไหมครับมันจะกระพริบละเราก็จะเลือกต่ำมา115ก็ได้100เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรานะครับเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราตั้งน้ำร้อนนะครับใน boiler ตรงนี้ต่ำอุณหภูมิที่ออกมาก็ต่ำเหมือนกันนะหมายถึงอุณหภูมิน้ำร้อนนะครับไม่ใช่อุณหภูมิหัวชงนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับถ้าเราตั้งไว้ต่ำมากๆนะครับแรงดันนะครับที่เราจะ steam มันก็จะน้อยลงเช่นกันนะครับ เราตั้งไว้120เหมือนเดิมแหละครับเนาะง่ายๆนะครับ save Hot Water Tap ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าปริมาณน้ำร้อนนะครับตัวท่อน้ำร้อนของเราเนี่ยที่จะชงชาหรือชงโกโก้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันบ่งบอกว่าอ่ะ Hot Water Tap 4.5 มันบอกว่าเอ้ยเราอยากให้น้ำมันไหลกี่วิกี่วิกี่วิแค่นั้นเองนะครับเราอยากให้กดน้ำร้อน1ครั้งมันไหลแค่3วิเราก็ตั้งไว้แค่3วิแค่นั้นเองนะครับหรือ เราอยากได้น้ำเต็มถ้วยของแก้วนี้นะครับแต่เราไม่รู้ว่ากี่วิเราก็เข้าโปรแกรม time ได้นะครับเนาะโดยการเข้าโปรแกรม time เข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเอามือเราเนี่ยไปกดท่อน้ำร้อนนะครับกดปุ่มน้ำร้อนจ่ายออกมานะครับพอมันจ่ายออกมานะครับครบปริมาณแก้วตามจริงเนี่ย มันก็จะได้ตามปริมาณที่ต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะกดนะครับถ้าผมรองแก้วไปนะครับเนาะสมมุติว่าผมรองแก้วไปนะครับ ผมจะกดปุ๊บ ผมรองแก้วไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่าน้ำที่ผมรองเนี่ยมันเต็มแก้วแล้วผมปิดปุ๊บเห็นไหมครับตัวเลข hot water tap เนี่ยมันจะเปลี่ยนค่าทันทีเป็น 6.1 นะครับเนาะวินาทีนะครับนั่นแสดงว่าเราจะตั้งเนี่ยปริมาณน้ำร้อนเนี่ยในแต่ละครั้งที่ให้ออก auto เนี่ยเป็นวินาทีก็ได้หรือจะตั้งตามปริมาณที่เราอยาก save ไว้ก็ได้ครับว่าอยากให้ตั้งออกมากี่ ml นะครับแล้วเดี๋ยวตัว hot water tap มันจะแปลงค่าเป็นวินาทีให้เราเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นหน้า Auto Back Flush หรือในเรื่องของการล้างหัวชงนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการล้างหัวชงเนี่ยของเราจริงๆแล้วมันก็จะต้องมีในเรื่องของ ด้ามชงแบบตันเนาะนะครับแต่นี้เราไม่ได้พูดถึงตัว ที่เราทำ auto back flush เนี่ยมันแสดงผลในเรื่องของการล้าง auto ให้เรานะครับ แต่ว่าเรายังต้องมีหน้าที่ใส่น้ำยานะครับเข้าไปอยู่ดีเนาะทีนี้ยกตัวอย่างเช่นหากเราต้องการล้างหัวกรุ๊ปที่2เนี่ยเราสามารถกด paddle นะครับเลือกหัวกรุ๊ป2ด้าน off จะกระพริบพอเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้ปรับให้มันเปิดมันจะขึ้น ready นะครับหากเราว่ายืนยันให้มันล้างเราต้องกดยืนยันตรงหัวกรุ๊ป2อีก1ครั้ง เรากดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้น ready หลังจากนั้นเราจะปัดหัวกรุ๊ป2ไปด้านซ้ายมือ มันก็จะทำการล้างให้กับเรานะครับ โดยการไหลของน้ำนะครับ มันจะไหล 10 วินะครับเนาะ แล้วก็หยุด 10 วินะครับ ทั้งหมด 5 รอบนะทำ auto เลยนะครับ สามารถทำพร้อมกันได้ทั้ง 2 หัวกรุ๊ปเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็สามารถเก็บร้านล้าง clean ล้างแก้วหรือล้างอย่างอื่นรอได้นะครับ เป็นการประหยัดเวลา แต่ถ้าเราอยากยกเลิกกลางทางไม่ล้างต่อจนครบโปรแกรมเราปัดขวาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวหน้า keypad จาก on จะขึ้นเป็น off ทันทียกตัวอย่างเช่นดูนะ ปัดขวาปุ๊บ ยกเลิกการทำงาน keypad ขึ้น off ทันทีนะครับ
เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะเราไปดูฟังก์ชันนะคะ เจาะลึกกับตัวเครื่อง Synesso MVP กันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาให้อาจารย์แบงค์นะคะ ช่วยสกัดกาแฟแล้วก็ test Perfect Shot จากเครื่อง Synesso MVP ให้หน่อยนะคะ
โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาสกัดกาแฟเนาะเดี๋ยวอาจารย์ใช้ ratio ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ratio 1:2นะครับผงกาแฟ 20 กรัม เดี๋ยวจะสกัดน้ำออกมาอยู่ที่ประมาณ 40 กรัมนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัว manual mode เนาะเพื่อจะได้เห็นการทำงานนะครับ ที่เป็น step ที่มีความหลากหลายนะครับนะอันดับแรกนะครับเนาะเราจะต้องทำการ warm น้ำ1ครั้งเนาะนะครับ เพื่อเป็นการ ล้างนะครับ เอาเศษพวกกากกาแฟต่างๆนะครับ จากด้านหัวกรุ๊ปที่ผ่านการชงครั้งที่แล้วเนี่ยเอาออกมาก่อนนะครับ step ที่2นะครับเนาะเตรียมภาชนะในการชงให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ด้ามชงเข้าไปเนี่ยเราควรสกัดช็อตนะครับ ไม่เกิน 5 วินาทีต้องกดสกัดละ ผมจะ pre-infusion พรมน้ำไปที่ 5 วิเนาะแล้วก็กด full pressure ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองดูในการไหลของเขานะครับ นี่นะครับ
โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้คือสกัดง่ายมากเลยพี่แบงค์นี่การเห็นปัด
ใช่
ตึกตึกตึกสามจบ
ใช่ครับตาม step ที่เราต้องการเนาะฟังก์ชันครบเราก็เล่นได้กว้าง
เรียบร้อย อ่า อันนี้ก็คือเราเป็นโหมด manual ใช่ไหมพี่แบงค์ก็คือออกแบบ
ใช่
character ตามความต้องการของบาริสต้าได้เลย
ใช่ให้เข้ากับตัวเอกลักษณ์กาแฟที่เราเลือกมา
โอเคนี่นะคะได้ตัวช็อตกาแฟเรียบร้อยกลิ่น หอมมากนะคะพี่แบงค์กันเห็นบางทีตัวช็อตกาแฟที่ออกมาค่ะตัว
ครับ
crema เนี่ยมันจะมีบางบ้างหนาบ้างเนี่ยค่ะมันมีส่งผลต่อตัวรสชาติกาแฟไหมคะพี่แบงค์
อือหือ ตามหลักเนี่ยของตัวกาแฟเนี่ย ถ้าตัว crema นะครับมันมีหลายปัจจัยเนาะถ้าบางร้านที่มี crema เนี่ยค่อนข้างหนาเนี่ยบางทีกาแฟเนี่ยเขาอาจจะใหม่เกินไปเนาะ
ค่ะ
กาแฟใหม่เกินไปคืออะไรก็คืออาจจะเกิดจากการที่เราเพิ่งคั่วเสร็จนะครับนะเพิ่งคั่วเสร็จนะครับหรือว่ายังไม่ได้ปล่อยให้ตัวมัน
อ่า ค่ะ
degas ออกตัวจากตัวเมล็ดกาแฟเลยนะครับก็คือการคายพวกคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกมาเนาะ
ค่ะ อ่า
นะครับพอมันมีพวกแก๊สพวกนี้อยู่เยอะเวลาสกัดช็อตออกมาเนี่ย
อืม
crema จะค่อนข้างหนา
อ่า
แต่ขณะบางร้านเนี่ยที่ crema แทบไม่มีเลยเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ว่ากาแฟเนี่ยมันเริ่มเก่าตัวละ
อืม อ๋อ
เริ่มเก่าตัวมากเกินไปละหรืออีกปัจจัยหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกเวลาเราสกัดช็อตเนี่ยถ้าบาริสต้าที่เราไม่ใส่ใจในเรื่องของการปรับช็อตเนี่ย
อ่าฮะ อืม อ่า
ความละเอียดความหยาบเนี่ยมันก็มีผลต่อในเรื่องของฟอง crema เหมือนกัน
อ่า
นะครับ
แล้วอย่างที่พี่แบงค์อธิบายมาคือแล้วรสชาติอย่างเช่น crema ที่มันเยอะกับ
อืม
ช็อตกาแฟที่ crema มันออกมาบางๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะรสชาติกาแฟมันจะให้ความแบบแตกต่างกันแบบไหนอะพี่แบงค์
ก็แตกต่างถ้ายกตัวอย่างเช่นตัว crema เนี่ยที่มันค่อนข้างเยอะนะครับเนาะเวลาบางท่านเนี่ยเขาไม่ได้เกลี่ยออกหรือไม่ได้คนเพื่อลด crema ให้ออกซิเจนมันทำปฏิกิริยากับตัวแก๊สเนี่ย
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ถ้าเราไม่ค่อยได้ลดมันเนี่ยแล้วเราดื่มไปเลยบางทีมันอาจจะในเรื่องของมีกลิ่นแก๊ส
อ๋อ
หรืออาจจะมีความฝาดหรือเฟื่อนหรือ ทางศัพท์แบบ roaster ที่ชอบเรียกขมแก๊ส
อ่า
อาจจะมีในเรื่องของแบบนั้นอยู่บ้างนะครับเนาะแต่ตัวที่มี
ค่ะ
crema น้อยๆนะครับถ้าเกิดจากกาแฟเก่าไปแล้วหรือการบดที่มันไม่ดีเนี่ยครับเนาะมันก็จะมีผลในเรื่องของกลิ่นหอมระเหยนะครับ
อืม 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 อ่ากลิ่นมันก็อาจจะไม่ชัดไม่หอมบางทีเวลาไปกินกาแฟแล้วเรารู้สึกว่าเออทำไมกาแฟมันไม่หอมเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะอยู่ที่ช็อตกาแฟด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ เอากลางๆเนาะมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีใช่
อ่าน้อยไปก็ไม่ดีก็อยู่ให้มันแบบเป็น standard ของ perfect shot ทั่วไป
ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวกาแฟนะ
อ่า
ระดับการคั่วนะครับ
ค่ะ
process หรือพูดง่ายๆคือสสารที่มีอยู่ในเมล็ดนั้นๆอ่ะบางเมล็ดอยู่ได้นานบางเมล็ด
อืม อืม
แบบอยู่ได้ไม่นานมากนักนะ
อืมโอเคค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราได้ความรู้เต็มที่เลยนะคะกับ Synesso MVP ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจตัวเครื่อง Synesso MVP นะคะสามารถติดต่อได้ที่ Synesso Thailand Machine ด้านล่างนี้เลยนะคะและสำหรับ EP หน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกฟังก์ชันหรือมาแชร์เทคนิคดีๆจากเครื่อง Synesso นะคะเดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้กันขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ